สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมูมามทีวีนะคะ อยู่กับเชฟเช่นเคยแล้ววันนี้เราจะมา reaction บทสัมภาษณ์ ซึ่งเป็นน่าจะเป็นสัมภาษณ์เมื่อไม่นานมานี้เนาะโอเค เพราะว่าครั้งที่แล้วเราดูสัมภาษณ์แบบ เก่า ก็คือสัมภาษณ์ที่เรายังไม่ได้ดูแต่เป็นสัมภาษณ์ที่ตั้งแต่ ซีรีส์คุณชาย แต่วันนี้เราจะมาดูสัมภาษณ์ใหม่ ซึ่งเป็นน่าจะเป็น magazine หรือไม่ก็ นิตยสารทั่วไปนั่นแหละ น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นกฎแห่งรักดึงดูดแล้วเนาะแล้วก็การตอบคำถามน่ารักของทั้งคู่แจมกับฟิล์มนั่นเองนะคะปะวันนี้เราจะไป reaction กัน ส่วน ใครที่ อยากจะแนะนำหรือว่า ทราบมาว่าทั้งคู่มีงานที่ไหนอะไรยังไง สามารถแนะนำให้พี่เจบ ดูได้นะเดี๋ยวพี่เจบจะดู ถ้ามันลงได้พี่เจบก็จะลงนะคะ โอเค วันนี้เราจะไปดูก่อนที่จะไปดูอย่างเช่นเคยเราจะบอกทุกคลิปเลยว่าคุณต้องกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยนะ ไป
ครับ ผมฟิล์มธนภัทรนะครับ
สวัสดีครับผมแจมรัชตะนะครับ
เบอร์คีน่าไม่ใช่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตั้งแต่ต้นเลยเหรอแหม
เราไม่เอาตั้งแต่ต้นนะก็ดีใจที่ได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครับ
ครับ
เพราะว่ามันสนุกมันแบบมันได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง แล้วก็เชื่อว่ามีแฟน ๆ อีกหลายคนหลาย ๆ คนที่รอดูผลงานของพวกเราทั้งสองคนอยู่
ก็เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยแน่นอนเพราะว่าเป็นทีมงานเดิมด้วยใช่ครับนักแสดงก็มีพี่ปีมีผมนี่ก็คือ
เดิมทั้งหมด รวมถึงคนเขียนบท แล้วก็ผมแล้วก็แจมแค่นั้นครับทั้งเรื่อง
ใช่คือตอนนี้มีแค่นี้ <laughs> ไม่ก็มีนักแสดงท่านอื่นด้วย
<laughs> เออ
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวรอดูว่าจะมีใครบ้างรับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะพวกเราก็ยังรู้สึกถึงความสนุกของมันเลยเรื่องนี้นะครับก็รอติดตามกันด้วยนะครับ
คำถามเป็นภาษาจีนนะทุกคน มันมี ซับไตเติลมา
รอติดตามนะครับ
ทำไมต้องบอกว่าตีกันมากขึ้น
อ่านไม่ออกโอเคเราฟังแค่สัมภาษณ์ก็
รู้จักกันมานานแล้ว
เจอกันมานาน
พอ
ตีกันเป็นเรื่องปกติครับ
แล้ว
แฟนคลับก็ชินแล้วว่าเราก็
ต้องมีตะบกกันบ้าง
เป็นประจำใช้คำว่าเป็นประจำเป็น
แบบนี้ <laughs> เรียกว่า
<laughs>
เรื่องเรียกว่ามันเป็นเรื่องปกติของเราทั้งสองคน
เออ
หยอกหยอกกันหยอกหยอกกัน feel แบบคือไม่ว่าจะเป็นคู่เราหรือว่าคู่ไหนๆก็ช่างถ้ามันสนิทกันมากๆอ่ะมันก็จะมีเล่นกันแบบนี้อยู่แล้วใช่ใช่ใช่
เราวะ เหรอ
ใช
ใช่
โอเค่ใช่ก็ใช่อะ
พูดได้ดูดีไหมกัน
<laughs>
<laughs>
เอ็นดูนะเออ
จริงๆมันนิยามรักแท้มันเยอะแยะไปหมดอ่ะ
เอาของแจมก่อนนะ
เอาอะไรดีอ่ะ เอาอะไรดีคือทุกอย่างดีว่ะของผมอ่ะรักแท้คือทุกอย่างคือแม้
แล้วแพ้ของกิน
เฮ้ยอะไรเนี่ยแม้กระทั่งแบบทุกอย่างนี้แม้กระทั่งนิสัยการใช้ชีวิตเป้าหมายในชีวิตอย่างเงี้ยครับคือถ้ามันคือรักแท้ที่เรามาเจอกันจริงๆอ่ะผมว่าทุกอย่างมันจะคลิกกันไปหมดเลย
อันนี้พี่ฟิล์มปะ เออ เออ
อยากเห็นแจมเป็นคนรวยอะ
เขิน
ยังไม่เคยเล่นจริงเดี๋ยวรอดูมันต้องมีสักวันผมว่าผมอยากเห็นพี่ฟิล์มเล่นบทแบบบ้าๆบอๆโจ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้ยอันนั้นไม่บ้าๆบอๆนะอันนั้นบ้าไป
เออ
จิตอะจิตอะ
เลย
เออเออ น่ารักน่ารัก
ตอนนั้นเป็นช่วงที่ไม่รู้ว่าชีวิตจะเดินไปทางไหนเหมือนกันครับก็เลยหาอาชีพทำที่จะได้เงินเร็วๆก็เลยแบบว่าเออทำอะไรดีเราก็ไม่ได้มีความสามารถแบบอย่างอื่นมากมีเล่นดนตรีหนึ่งและการแสดงก็เคยเรียนมาบ้างนะครับก็เลยแบบอ่ะงั้นเราหางานดีกว่าหางานที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงก็เลยได้เข้ามาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ชอบแล้วก็พยายามหาโอกาสไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำงานเกี่ยวกับโฆษณาเกี่ยวกับ
อืม
MV อะไรไปเรื่อยจน มาที่ช่องแล้วก็ได้เป็นนักแสดงเต็มตัวครับ
แล้วก็ดังมาก
ไม่รู้อ่ะพี่ก็มีแนวของพี่ไงไม่รู้ว่ามันจะได้แนวเดียวกันไหม
ผมชอบแนวเศร้าๆนะ ไม่รู้ว่าพี่ชอบน่าจะแบบ
เออเป็นคนชอบเป็นเราสองคนอ่ะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแนวเดียวกันคือมันจะเป็นแบบ
ครับ
เป็นเพลงป๊อปช้าช้าแบบ
ประมาณนั้น
เมโลดี้ช้า
อืม
ฟังเพลงเศร้าทั้งที่ไม่
<laughs>
in love อะไรอย่างเงี้ยก็ยังฟังเพลง
เออเออ
ใช่ใช่
เศร้า
เออ
เออใช่ in love ไม่ว่าจะ mood ไหนก็ช่างจะเป็นคนที่ชอบเสพเพลงเศร้ากันอยู่แล้วก็เลยเออน่าทำเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน
ใช่ครับ ค้นพบจุดเด่นคือแจมเป็นคนที่มี skill การพูดที่พูดตั้งแต่เช้ายันเย็นได้ครับ
ไปเรื่อยใช่ไหมไปเรื่อยไปเรื่อย
ใช่ไปเรื่อยเห็นอะไรก็พูดไปเรื่อย
เออไปเรื่อยเห็นมะม่วงก็พูดมะม่วง
ใช่เห็นมะม่วงก็คุยเรื่องมะม่วง
ไปเรื่อย
จริงวะ
เห็นขี้นกก็คุยเรื่องขี้นกอะไรเงี้ยคือค้นพบว่าอยู่กับ
เออ
<laughs>
แจมก็คือไม่เหงาหูแน่นอนครับ
เออเออเออ
<laughs> รำคาญมากกว่า
เออ
วิธีการผ่อนคลายคือ
คำถามมาเธอ
นอน
นอนครับ <laughs> นอนพักผ่อนให้เยอะที่สุดเพื่อเอาจริงเราก็อยากให้งานมันออกมามีคุณภาพทุกๆงานแหละถ้าพักผ่อนน้อยก็คือมันอาจจะเละเทะไปเลยก็ได้ไงครับก็จริงๆเราก็การดูแลตัวเองมันก็ส่งผลต่องานที่เราทำด้วยก็สำคัญที่สุดก็การพักผ่อนนะครับ
เออ อืม
เวลาอยู่ด้วยกันนี่คือแบบชวนกันหลับ
ส่วนใหญ่เออไปพี่นอนนอนนอนเหนื่อย
มาจะมาเวลาส่วนใหญ่ที่มาเจอคือด้วยความที่ช่วงนี้ทั้งผมทั้งแจมอะงานเยอะมาเจอกันจะอยู่ในสภาพที่แบบ
อืม น็อกจะน็อกอยู่แล้ว
คือชวนกันนอนชวนกันนอนกับชวนกันนวด
เออ <laughs> เจนี่ใช่นี่ใช่
สองอย่าง
เชิญกันนวดแล้วนะ
ของขวัญเหรอของพี่ฟิล์ม ผมยังไม่เคยให้ของขวัญพี่ฟิล์มอ่ะอันนี้ตรงๆเลยยังไม่เคยให้ของขวัญพี่ฟิล์มเพราะว่าถ้าเป็นวันเกิดอย่างเงี้ยเราตอนที่ถ่ายคุณชายอยู่ตอนนั้นก็ยังมันหยุดไปด้วยมั้งช่วงนั้นน่าจะจำไม่ได้เหมือนกันแต่ยังไม่เคยให้สำหรับผมยังไม่เคยให้แต่มีแค่แบบก็ซื้อมาของมาฝากอะไรนิดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างแต่ของพี่ฟิล์มอะเคยให้ปีใหม่ผมว่าแบงค์
อื ม
เป็นคนไม่เคยจำครับเป็นคนมันจำมันเป็นคนจำอะไรไม่ได้จริงๆของชิ้นแรกที่ให้จริงๆคือหนังสือ
อืม
เออหนังสือจำได้ผมอ่าน
จำไม่ได้เพราะว่าเอ็งพูดถึง power bank เป็นชิ้นแรกอย่ามา
<laughs>
ของขวัญเลย
เพราะเป็นของชิ้นแรกที่ตั้งใจให้ครับก็คือ
เอ
หนังสือ
หนังสื
อ
หนังสือ
อเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าผมรู้สึกว่าแจมอยากให้แจมอ่านเรื่องนี้อยากให้แจมแบบคือเหมือนแจมเป็นเด็กเข้ามาจากต่างจังหวัดบางทีแบบหลายๆอย่าง
อืมอืม
อืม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 
nature culture ต่างๆของคนในกรุงเทพก็จะไม่เหมือนกับคนที่อุดร
อืมอืมอืม
แล้วเรารู้สึกว่าอยากให้น้องเข้าใจเขา culture ของคนในเมืองมากขึ้นแล้วก็อยากให้แบบ
อืม
แจมเป็นที่รักของทุกคนมากขึ้นก็เลยแบบ
น่ารักจังเลยอ่ะ
เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับแบบเกี่ยวกับวิธีการพูดคุยกันเข้าสังคมอยากให้แบบเป็นหลาย ๆ อย่างที่แจมควรที่จะเรียนรู้ไว้เพื่อให้แบบเข้าสังคมเก่งขึ้น แล้วก็พูดคุยกับคนอื่นได้แบบดีขึ้น แล้วก็รวมถึงแบบทำให้คนอื่นอะรักแจมมากขึ้น
อารมณ์เหมือนคู่มือชีวิตคู่มือการใช้ชีวิต
เออ ประมาณนั้น
คู่มือการใช้ชีวิต
คือพี่ฟิล์มเป็นคู่มือแล้วนะเออ
อ๋ออย่างหลักๆเลยก็นอนครับนอนนอนแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำพักผ่อนให้มันตรงเวลาเนี่ยแค่นี้เองแล้วก็แค่นี้เองแล้วก็ถ้าจะเสริมๆหน่อยเรื่องผิวพรรณอย่างเงี้ยเพราะเราทำงานเราแต่งหน้าไงใช่ไหมครับก็ต้องมีมาร์กหน้ามีดูแลเพิ่มเติมอีกอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็อย่างผมก็เหมือนกับแจมครับก็คือเข้านอนนอนเยอะๆแล้วก็ดื่มน้ำดื่มน้ำให้พอ ซึ่งเป็นคนดื่มน้ำเยอะมากอยู่แล้ว แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์คุมอาหารช่วงนี้เป็นช่วง diet ผมแล้ว แล้วก็ออกกำลังกายบ่อยๆ พยายามทั้ง weight training ทั้ง cardio รวมถึงแบบดูแลผิวหน้าไม่ว่าจะครีม หรือแบบมาสก์ซึ่งแบบอย่างผมอ่ะผมพูดตรงๆ คือผมเป็นพรีเซนเตอร์โรจูคิสก็จริงแต่แบบคือใช้มานานจริงใช้แบบคือใช้เองอ่ะคือใช้แบบไม่ได้บอกให้คนอื่นรู้ เพราะว่าแบบเป็นคนชอบดูแลแล้วแบบของที่ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์ก็ดีจริงๆอ่ะก็
<laughs>
อืมอืมอืม
คือแบบ
เออ
จะมาร์กทุกคืนก่อนนอนหรือแบบอย่างวันเนี้ยผมมาถ่ายใช่ไหมนิตยสารเนี่ยผมก็มาร์กระหว่างนั่งรถมา
อ๋อดีจังเลย
อย่าหยุดฝัน
สั้นๆ
ใช่
แค่นี้ไม่เอาแล้ว
เพราะทุกความฝันจะมีความสำเร็จรออยู่ถ้าคุณทำมันให้เต็มที่เอ้ยนี่ไง
เฉียบครับผมมีเยอะมากเลยอ่ะ
เออ
สำหรับผมเหรอคุณจะเป็นในสิ่งที่คุณคิดสั้นๆแพนด้า
หม้อไฟ
มาล่า
<laughs>
ทุกเมือง
โอ้อยากไปหมดเลย
เออ
เอ้ยเป็นคนชอบนะชอบชอบทานนะครับเป็นคนชอบทานอาหารจีนอยู่
ชอบเหมือนกัน
โอ้ยคำถามมันเถอะเดี๋ยวนะ
แล้วก็อยากไปชิมแบบต้นตำรับที่นู่นเออ
หมาล่า เขาบอกว่าหมาล่าที่หมายถึงว่าฮอตพอตหมาล่าที่เมืองจีนอ่ะคือ
อืม
อยากไปประเทศ
อร่อยมาก
ต้องไปลอง
จีนเหรอ
นี่ห่าว
เออ
ถ้าเจียหาววอชื่อแจม
อย่าโม้ได้ป่ะอย่าโม้ประโยคแรก
ไม่นี่ ไม่ใช่นี่ฮาวนี่ฮาวไม่ได้เรียนแต่ว่า
ว่านี่
จำมาจำมา
ก็ใช่ถือว่าเรียนเป็นการเรียนประโยคแรกที่พูดได้คือ
หรอ ที่เคยได้ยินอ่ะไว้นี่เคยได้ยิน
เออว่านี่
ในเพลง
เออ
ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่แฟนแฟนชาวจีนคอยสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนตลอดมาก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนก็
อือหือ
อยากให้ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันนับตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาจนถึงวันนี้รวมถึงต่อๆไปที่เราจะได้ใช้เวลาด้วยกันเนี่ยอยากให้ทุกคนมีความสุขที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้เสีย
เจซี่ฮะ
โอเคทุกคนใดๆคือเดี๋ยวนะเราค่อนข้างที่จะคือคำถามมันเป็นภาษาจีนใช่ไหมมันก็น่าจะเป็นนิตยสารที่ ช่องที่จีนเขาจะชม แม่จีนเขาก็จะชมนั่นแหละก็ด้วยความที่แบบ แต่เราก็สามารถเดาๆได้ว่าคำถามจะคืออะไรเพราะว่าน้องๆเวลาน้องๆตอบน้องๆก็จะทวนคำถามอยู่เนาะโอเคเธออ่ะ ต่อไปเรามาดูต่อไป <laughs> Q&A ตอบคำถามจากแฟนคลับ เออเราจะไปดูสิอันนี้จากที่ไหนเอ่ยไหนดูสิ โอ้เท่จัง <laughs> เท่จังเลยอ่ะเออเออเอาสิ
สวัสดีครับผมฟิล์มธนภัทรนะครับ
สวัสดีครับผมแจมรัชตะนะครับ
เออ
ก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีความนะครับที่เกิดขึ้นที่เหมือนจะเป็นอุบัติเหตุนะครับหรือเป็นอุบัติเหตุก็ไม่รู้นะครับที่เกิดขึ้นกับทางหลานของตินนะครับนั่นก็คือต้นข้าวก็คือตินเนี่ยรับบทโดยแจมนะครับแล้วก็ผมมาเป็นทนายความนะครับรับบทโดยชาญครับ
ครับ พูดถึง character ของตัวตินนะครับตินก็เป็นคนมุ่งมั่นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วๆไปเลยครับที่มีอาชีพเป็นครูแล้วคราวนี้ เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับหลานก็คือต้นข้าวอย่างที่พี่ฟิล์มพูดไปแล้ว
ฉันตายนะ EP หนึ่ง
มันไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดีนั้นเราก็เลยตามหาความเป็นธรรมเนี้ย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปเจอกับทนายก็คือชาญที่รับบทโดยพี่ฟิล์ม เป็นทนายฝั่งตรงข้ามนั่นแหละก็เลยทำให้เราสองคนได้มาเจอกันแล้วก็มีเรื่องราวอะไรต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดนี่ครับแต่เราก็ยังตามหาความยุติธรรมให้กับหลานเราอยู่ไปเรื่อยๆ
อืม
ของผมนี่การบ้าน หลักๆเลยคือด้วยตัวละครตินเนี่ยเขาสอนกีฬานะครับสอนพละ
เฮ้ยน่ารัก
แล้วเน้นไปทาง เทควันโด ก็เลยต้องไปเรียนเทควันโดเพิ่มครับซึ่งตัวผมเองอ่ะไม่เคยยุ่งอะไรเกี่ยวกับเทควันโดเลยเคยแค่ดูที่เขาแข่งกันในระดับแบบระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นกันบ้างที่เราได้ดูกันแล้ววันนี้ได้มารับบทที่เป็นสอนเทควันโดจริงๆเนี่ยมันก็เลยยากเลยแหละยากเลยเพราะว่าผมไม่มีพื้นฐานเลยแต่มันก็สนุกดีครับไปเรียนแป๊บเดียวได้สายดำแล้ว
<laughs>
ของผมก็เป็นทนายครับชื่อชาญแสงเสถียรพงศ์ครับก็เป็นตัวละครที่ต้องทำการบ้านเยอะครับเพราะว่ามัน มี layer ของอารมณ์ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีมิติของตัวละครค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นที่เคยเล่นมาครับมันมี
จริงนะ
detail ที่เยอะมากแล้วก็มีจุดพลิกผันของ character ที่
เออ
เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงก็เลยทำให้ในจุดนี้ผมต้อง ทำการบ้านกับบทเนี้ยค่อนข้างเยอะก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยครับคือมันจะยากในมุมของบทมากกว่าครับที่แบบการเป็นข้อกฎหมายต่างๆมันไม่สามารถที่จะบิดคำพูดได้มันต้องเป็นคำพูดที่ถูกต้องเป๊ะๆใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องยากสำหรับผมอีกหนึ่งเรื่องในการรับบทชาญเพราะว่ามันต้องท่องบทหลายรอบมากกว่าปกติ
ถ้าเป็นตินมันจะมีความคล้ายผมอยู่ครับเพราะว่าด้วยความว่าพื้นเพเขาเป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ามา
อืมอืมอืมความครอบครัวความน่ารักความยาย
ทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็ ความเป็นครูสอนเด็กอย่างเงี้ยตอนที่ผมอยู่ต่างจังหวัดผมก็เป็นครูเหมือนกันแต่ว่าสอนดนตรีแต่อันนี้มาสอนเทควันโด
ความย่า
ใช่มันก็มีความคล้ายๆกันตรงนี้เวลาเราเข้าฉากกับเด็กๆเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเออมันคิดถึงบรรยากาศเก่าๆตอนที่เราเคยสอนหนังสืออยู่นะครับก็เอาตรงนั้นมาใส่มาปรับใช้ด้วยแล้วก็วิธีการคิดวิธีการทำวิธีการพูดของคนที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนาะมันก็จะมีวิธีการพูดที่อีกแบบหนึ่งที่มันน่ารักกันอีกคนละมุมกันน่ะเออเป็นคนต่างจังหวัดพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนนมผมเหรอครับก็จริงๆค่อนข้างต่างกับตัวเองโดยสิ้นเชิงเลยนะครับหลายๆมุมก็คือต่างไปโดยสิ้นเชิงซึ่งต่างยังไงผมอยากให้ไปดูในละครมากกว่าจริงๆจริงๆผมไม่อยาก spoil ตัวละครนี้เยอะเพราะว่าผมอยากให้คนดูไปลุ้นเอาเองเพราะไม่งั้นถ้าผมรู้สึกว่าถ้า spoil ตัวละครนี้เยอะบางทีคนดูอาจจะรู้ทันในส่วนของความคิด ในส่วนของเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้แต่ว่าบอกแค่
อืม
<laughs>
ว่า ผมคิดว่านะต่างกับผมโดยสิ้นเชิง
อยากให้มันดูดราม่าจากเรื่องนี้
ผมว่าคนดูจะได้แง่คิดต่างๆในการ ใช้ชีวิตในหลายๆ หลายๆมุมซึ่งไม่ใช่แค่จากตัวละครใดตัวละครหนึ่งแต่ว่าจะได้จากทุกๆตัวละครเลยเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อแค่ให้คนดูสนุกแต่ว่าเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่ทำออกมาแล้วสะท้อนสังคม
ใช่ใช่ครับอย่างที่พี่ฟิล์มบอกจริงๆมันทุกๆตัวละครจริงๆเขามีมุมมองที่สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตได้แม้กระทั่ง มุมมองของต้นข้าวอย่างเงี้ยที่เป็นหลานผมอะที่เป็นเด็กตัวเล็กๆอะเขาก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยู่ในแต่ละซีนของเขาที่
อืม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  จริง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 
น้องๆก็สามารถเอาไปใช้ได้ด้วยอะอันนี้อยากให้ดูกันเลยดูได้ทุกวัยจริง
จริง จริง
ๆรักที่ถูกต้องดีกว่าแต่รักมันก็ไม่มี่ผิดเนาะเออ
นี เออ
ก็แล้วแต่อะหรือว่าแล้วแต่มันคือความรักมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะ
ตอบยากจังเลยอะถ้ามาพูดถึงใน situation นี้มันก็ตอบยากนะถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวเองตอบไม่ได้เหมือนกันเป็นคำตอบที่เชื่อว่าหลายใครหลายๆคนก็ น่าจะเลือกไม่ได้ ผมว่าทั้งเรื่อง
อืม
สำหรับผมไม่ได้ใช้คำว่ายากแต่มันเป็นความที่
<laughs>
มันน่าสนใจผมสนุกกับมันมากกว่าผมไม่ได้คิดว่ามันยาก
ผมว่ามันทุกๆซีนแหละเราละเอียดกับมันในทุกๆซีนจริงๆไม่ว่าจะเป็นเราไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับไม่ว่าจะเป็นอะไรเขาใส่ใจกับรายละเอียดทุกๆซีนจริงๆผมว่าทุกๆซีนมันพอๆกันเลยแล้วด้วยซีรีส์เรื่องนี้แต่ละ EP อ่ะมันอัดแน่นมากอ่ะมันอัดแน่นกับทุกความรู้สึกทุกเนื้อหาอย่างเงี้ยแล้ว มันยากหมดนะครับไม่มีอะไรง่ายเลย <laughs> ไม่มีอะไรง่ายเลย
จริงๆก็ไม่ได้ห่างกันก็ไม่ได้
ไม่ได้ไปไหนเลย
ใช่
<laughs> ถ้าพูดถึง part ที่การแสดงเงี้ยตั้งแต่คุณชายแม้คุณชายจบไปก็มีคอนเสิร์ตมีร้องมีอะไรกันแล้วก็กลับมาแสดงด้วยกันอีกรอบมีอะไรพัฒนาเอาพี่ก่อนแล้วกันผมมีอะไรพัฒนาไหมครับ
มีอะไรพัฒนาเหรอครับอืม
เออเอาคิดนานจัง
เสน่ห์มั้งครับ รู้จักการ รู้จักการ ใช้เสน่ห์มากขึ้น
อืม
มีความกล้ามากขึ้น
ก็สอนมาดีไงเออ
พี่ฟิล์มอะไรเนาะ
สอนมากับมือไงเออ
พัฒนาเหรอเอาที่เห็นชัดๆเลยนะที่เห็นชัดๆเลยคือเรื่องหุ่น หุ่นดีขึ้นครับหุ่นแน่นเปี้ยเลยอะตอนเนี้ยเออเขาฟิตหนักมากทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันเขาก็ลง
<laughs>
story อะไรให้ดูตลอดอย่างเงี้ย
เออ
ไปดูในซีรีส์
จะเกิดอะไรฉันดูแล้ว
เป็นเรื่องของอนาคตครับ
อืม
เป็นเรื่องของอนาคตเลยตอบไม่ได้อันนี้
อืม
คือ
คือตอนนี้
อืม
มันเป็นเรื่องของอนาคตเพราะผมไม่รู้ว่าในชีวิตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอ่ะ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมโฟกัสแค่ณปัจจุบันเนี่ยทำแค่เรื่องนี้ให้ดีที่สุดพอแล้ว
อื
อาหารไทยเหรอครับ
ม
ส้มตำ ถ้าผมแนะนำส้มตำ
จริง
ผมว่ามันเป็นอาหารที่
จริง
จริงๆมันกินได้คนที่ไม่ชอบกินเผ็ดก็คือไม่ใส่พริกมันก็อร่อย
อืม
คนที่ชอบกินเผ็ดใส่พริกมันก็อร่อย
อืม
ผมรู้สึกว่ามันเป็นอาหารที่ ผมว่า น่าจะทุกคนอ่ะหมายถึงว่าคนทั้งโลกอะสามารถกินได้แค่ปรับแค่รสชาติอ่ะก็กินได้แล้ว
อืมอืมอืม
ลาบผมเลยกินลาบเอาลาบแล้วกันผมก็ชอบกินเหมือนกันอยากให้ทุกคนได้ลองชิมด้วยเพราะว่า
<laughs> เออบ้านเฮาเนาะ เออบ้านเฮาบ้านเฮา
เป็นอาหารอีกอาหารหนึ่งที่เราเห็นกันทุกๆภาคเลยนะแต่แค่เขาจะปรับเปลี่ยนแบบอย่างภาคเหนือก็จะมีลาบที่แบบอ่ะมีเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยของอีสานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคล้ายๆกันอย่างเงี้ยก็ถ้ามาที่ไทยก็แนะนำให้กินส้มตำกับลาบลองดูครับอร่อยเหมือนกัน ถ้าสถานที่ท่องเที่ยว
คู่กัน
อยุธยาแล้วกันไปดูเมืองเก่า
จริง
ของไทยว่าแบบเออมันเป็นยังไงบ้างมีเจดีย์มีวัดมีอะไรให้ดูเยอะแยะไปหมดเลยผมว่าเขาน่าจะตื่นเต้นกันขนาดเราไปเรายังตื่นเต้นเลยอย่างเงี้ยเรายังชอบเลยเวลาเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็อยากไปดูเมืองวัฒนธรรมของเขาว่าเออ
อืม
ก่อนที่จะมาเป็นแบบเนี้ยมันเป็นยังไงมาก่อนอย่างเงี้ยอยากไปดูในอดีตของเขามันก็เหมือนว่าเรานั่ง time machine กลับไปแล้วไปย้อนดูอดีตของแต่ละที่แต่ละที่อะว่าน่าจะน่าสนใจ
เออดีนะดีนะ
ก็ผลงานต่างๆก็ต้องรอติดตามครับมีแน่นอนมีแน่นอนเราทั้งคู่มีผลงานที่ให้แฟนๆได้รับชม
อืมๆ
รวมถึงได้ติดตามอีกแน่นอนแต่ว่าเป็นอะไรต้องอุบไว้ก่อน
ครับ <chuckles>
เซอร์ไพรส์ครับ
ทำไมต้องอุบไว้ก่อนนะ
เซอร์ไพรส์
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับที่คอยติดตามผลงานของพวกเราทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นผลงานคู่หรือผลงานเดี่ยวก็ตามครับก็ดีใจที่ชื่นชอบผลงานของเรามันก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะที่เราได้อ่าน feedback เราได้เห็น feedback ของแฟนๆที่แบบชื่นชอบผลงานของพวกเราก็
จริง
มันทำให้ผมรู้สึกว่าผม อยากที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็สร้างผลงานดีๆต่อไปให้แบบแฟนๆได้เสพแฟนๆได้มีความสุขกัน ก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
ก็คล้ายๆพี่ฟิล์มครับมันเป็นหน้าที่ของนักแสดงที่สร้างความสุขให้คนดูเนาะ ก็อย่างว่าเราเห็นรอยยิ้มเขาเราเห็นความสุขของเขาเราก็มีความสุขแล้วเราก็อิ่มไปด้วยอะ
ดีจังเลยอ่ะ
เราก็อยากผลิตผลงานที่มันดีๆขึ้นมาให้เขาได้ดูกันอีก อย่างน้อยก็บางผลงานอาจจะเป็นกำลังใจให้เขาก็ได้หรือบางผลงานอาจจะเป็นผลงานที่อะคลายเครียดให้เขาเขาอาจจะเครียดๆอะไรอยู่แล้วมาดูเราแล้วรู้สึกว่าเออ
เออมันมีความสุข
อย่างน้อยก็มีพี่เขาอยู่สองคน
ใช่
ครับ
ดีจังเลย เนี่ยทุกคนจำแล้วอันนี้คือสัมภาษณ์ซึ่งเราฟังเขาที่ไรอะเราก็รู้สึกซาบซึ้งจริงๆเราสามารถนั่งดูเขาได้เป็นแบบเป็นวันๆถ้าเราไม่ได้ react อย่างเงี้ย ก็คือเรานอนดูนะ อย่างนี้แล้วนะคือ ทั้งวันทั้งวันสำหรับสองคนนี้ทั้งวันได้ทั้งวันแค่พูด แค่บ่นกันแค่พี่ฟิล์มบ่นน้องแจมแค่น้องแจมหยอกพี่ฟิล์มเนี่ย สู่มันม่วน มันกระชุ่มกระชวยหัวใจ <laughs> โอเคคือด้วยความที่เราถ่าย อาจจะมีแสงไฟนะทุกคนซึ่ง มันจะกระพริบกระพริบซึ่งในห้องอ่ะมันมีไฟสี่หลอดสี่ดวง แล้วทีนี้มันมีดวงหนึ่งที่อยู่ข้างบนตรงเนี้ย <laughs> เธอ มันติดติดดับดับมันไม่ใช่ติดติดดับดับมันปิ๊บปิ๊บอะไม่รู้มันเป็นอะไรมันน่าจะเกือบจะมันน่าจะพังแล้วแหละมันจะมีหลอดหนึ่งที่ต้องเปลี่ยน ซึ่งเราก็ ไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนยังไงด้วยเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นไอ้ที่แสงปิ๊บปิ๊บนั้นถ้าเกิดว่ามันถ้าโทรศัพท์มันไม่ได้มันจับเข้าไปหรือว่ามีแสงปิ๊บปิ๊บ นั่นคือเสียงแสงไฟนะคะทุกคนก็คือติดติดดับเนาะ บางทีอาจจะหน้ามืดนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้เราก็ชมกันไปแล้วก็ดูกันไป ในฐานะที่เรารอซีรีส์เรื่องใหม่จะคิดว่ามีซีรีส์นะหรือไม่ก็ งานคู่สองคนนี้อีกครั้งเนาะหวังว่าจะเร็วๆหวังว่าจะมีไวๆด้วยใดๆคือเขาดังมากเลย สังเกตดูว่าทุกครั้งที่มีการสัมภาษณ์ เขาจะมีศัพท์อิงศัพท์แม่จีนศัพท์ภาษาจีนซึ่งแน่นอนว่า แม่จีนแม่ใจ ต่างประเทศ support แล้วก็รักทั้งคู่มากแล้วสองคนก็คือดังมาก เฮ้ยปลื้มใจจังเลย มีส่วนได้ส่วนเสียไหมไม่มีนะแล้วก็เป็นสาย support แล้วก็ support เขาเหมือนกัน เสพทุกผลงานที่เขาทำมาชื่นชมทุกผลงานแล้วก็บอกต่อ เนาะใครที่คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ด้วยคอมเมนต์กันด้วย อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปพี่เจี๊ยบด้วยนะเผื่อเราจะได้รู้แนวทางการ ทำคลิปต่อไปด้วยว่าทุกคนชอบคลิปไหนอะไรยังไงเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย